สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องอาเนยกันเนาะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ไทยอยู่ลาวพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เบิดทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยพี่น้อง ตอนเฮาก็สิไปสวนนำแม่ใหญ่จื้นเนาะ ไปเสียหญ้าซอยเพิ่น เอ้า ลูกเสือปัดไห้เลยพี่น้อง ก็ได้ยินเสียงลูกเสือ <laughs> เสียงไห้ นอนลูกนอน กอข่ามันพี่น้อง เบิ่งดู เพิ่นเอาขี้แกบมาใส่เนาะ นี่เป็นมะเขืออีหยังพี่น้องเอ้ย หลายอย่างเนาะ แม่น้องเนยก็สิเสียหญ้าแถวนี้แหละพี่น้อง นี่ เสียซอยใหญ่จื้น สบายดีพี่น้อง โอ้โห หญ้าหลายเนาะ ผักหนอกก็งาม ผักหนอกน้อย ใบบัวบกน้อยพี่น้อง ใบบัวบกน้อยเป็นยาเด้อพี่น้อง เสียออกเนาะ เอามัน อันบักพริกมันป่งเนาะ บักพริกก็กำลังเป็นดอกหลายหลาย ต้นมะม่วงมันคือน้อยแท้ ไปให้น้องเสือน้อยนอนผู้เดียว ไปบ้านน้องดำ ไปบ้านน้องดำ ในผักหอมโปะก็มี แม่งอีหยังวะ ป้ามะเขือหน่อยก็ลายพี่น้อง โพดโพดมะเขือหน่อยก็ลาย หญ้าก็ลาย พี่น้องมันดึงออกเป็นกำเป็นกำเลยพี่น้อง ถ้ามันเป็นมันก็เป็นตาเขามาอยู่แล้วเนาะ มันหกมันบอกเป็นตาเขามาพี่น้อง แต่ฝนตกกันน้ำก็สิบ่บวมเบิดบ่ว่าแทง ต้องคูนเหงาเลย โถพี่น้องมากินข้าวต่อบัดนี้มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน มีเมนูหยังแม่
สบายดีพี่น้อง โอ้ยปลาน้อยหนึ่งหัวปลานี่ไม่มากินจะนอนคนตื่นจะได้กิน
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำยายจื้อ
จักไผไปทางใดเบิด
เงียบสิ
ทีนี้ก็ไปเสียหญ้าพี่น้องเอ้ย
แจ่วขี้ปลาพี่น้อง อันนี้ต้มปลาเนาะ
ต้มปลากระตอนหนึ่ง <laughs> ต้องมาต้มปลา
<coughs>
ต้องจะงั้นก็ไปผากไว้ ต้องปลาปลูกผัก
ก็จะได้เตาใหม่หนึ่งข้าวสุกไวป่ะ
ไม่ได้ไม่รู้ถึงเบิด
ถ้าหน่อยจะเจอเห็ดล่ะ
เขาลงกระด้างใส่ถ่านสามก้อนก็เต็ม
หัวอยู่
เดี๋ยวเอามอกอยู่
ต้องเบิ่งแต่หัวเนี่ย เตาประหยัดกับเตาบ่ประหยัดปากมันคือกันได้เนาะแม่ อันนี้มันคือปากมา ทั้งลูกปลาขี้เถ้านั่น เบิ่งนะ
กันหัวลูก
ปากเวอร์กับปากบ่เวอร์ เตาประหยัด ฝนก็ยังบ่ตก
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝนก็บ่ตกหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
คนใหญ่จอยบ่ได้ลงมาไปเบิ่งวัดเฮ็ดวัดเนาะค่ะบ่ ลูกชายเราเอาไปเฮ็ดหน้าสาย
จักลงวัดบ่ เอาลงไปเฮ็ดหยังเราเทือนล่ะพร้อมนะ ถือเหล็กแบบอันลาดปูนพร้อมนะ
อืม มันสิไปบอกปูนเนาะค่ะ ว่าเด้ดวงชะตาผมนี่เนาะ เอาบ่ได้เอ้ย แม่บ่อยาก ซื้อแหละ พันอยู่หาบ่ซื้อบ่ได้เคยซื้อ
สะพานหยัง
พันเห็นปลาแล้ว มันยังบ่ได้ซื้อจักเทื่อ ซื้อแต่4-5 ปีขึ้นหลังซื้อเลขเทื่อเดียวก็ถือจับ ก็ว่าอยู่แล้วค่ะบ่ได้มีไฟซื้อ แนวคนบ่มักพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซื้อนะ ใหญ่จื้นเป็นพัน
มันเขาจะออกเลยลงไปวัดเลยนี่เขาจะว่าโอ้ยจะแม่นพันคิวเนาะว่ะ บุญบ่แม่นสว่างมันละ
ใหญ่จื้นเป็นพันพี่น้องเพิ่นบอกให้ซื้อเลขปลาบ่มีไผซื้อเนาะเพราะว่า บ่ได้ค่อยซื้อปานใดเลขบ่ได้ค่อยมักซื้อปานใด มันออกป้ายเพิ่นน่ะเพิ่นเสียใจ
<laughs> เสียใจกะแม่นบ่เสียใจกะแม่นน้องแนวคนบ่ค่อยซื้อเนาะ ถ้าพันเนี่ยได้ก็คือเก่ามันได้พันบ่ซื้อก็บ่ได้
แม่น
ก็บ่ได้ นั่นดอก พันคือได้เงินได้คำคือบอกคิดแน่
ล่มๆบ่ได้พ้นมันก็คือจะเฮิงเติบเนาะแม่ สวย
เพิ่งเติบได้โอ้ย คันมันถึงพระสูงเนี่ยเฮิงเติบแล้วกะสิบังหมดแล้ว
ของผ้ากระสูง ผ้าก็ไปโห้ยโพยเถอะล่ะ
ตายแล้วกะ โอ้ยพูดแบบคนบ่ตกใจ แม่ว่าอยู่ให้โหยแต่ก่อน คนเช่าแล้วก็แต่ก็โหย
ปลาตอนเดียวก็กินก็ยังเหลือบักลายพี่น้องเอ้ยนะ ก็กินสดน้ำสดเนื้อมันไป
ข้าวเบื่อข้าวสั่งได้พี่น้องเอ้ย จะได้กระคอผากเบิ่งเนี่ยเด้อ แก่บ้านไม่ใหญ่จื้นเด้อ พี่น้อง
ไปหามาแวบ้านแม่จื้นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เขาติดมือพี่น้องยังสิใหญ่
จังไปห้อง บ่ติดอะไรใบหญ้าใบขี้ดินหนู
เสียงหยาบางใดเนาะฮุบ เสียงเขาเออพ่อนเออ ตกใจกับเสียงจะเออลอยๆเนาะ
หัวใจว่ายกันแม่ได้ยินเสียงเอิ้นอะไรเมื่อยเขาว่อยๆโลด
อืม
ได้ยินเสียงเอิ้นดังแล้วก็ หัวใจก็อ่อนลงไปโยบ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  ข้างก็อยากแข็งคือโลด แล้ว สงสัยอยู่สงสัย โรคอันนี้พยาธิอันนี้
เอาเยอะอยู่ว่ะ ไปช้าจะไปไปผู้เดียวอยู่ป่านะ
ทำว่ามันอุปสรรคมาหลายอย่างในใจเนาะ
อืม
แต่ใจมาแล้วมันความสุขความจน ความตกมกตกใจ แต่เกิดมาเป็นฉัน แต่แก่โตมา
แบบตกใจง่ายเนาะ
ให้มาคือแม่คือใจ แม่ใหญ่ก็บอกหลานเอาควายเขาเมื่อขึ้นเรือตานเอาควายขึ้นเมื่อเรือตาน แม่สิริแนงยาก่อน คำพ่อหนึ่งเขาเองเอาขึ้นมา
อืม
ครับพอดีแนงยา ดีแนงยามากเพราะว่าตายเลย โอ้ย แต่อยู่ดีๆหนึ่ง
คนดีๆเนาะ
เราว่าอยู่จะกี่ดาวา เอาสุพัง ย่างไปจะไปมาถูกคือคนชุกว่าดวนไปทวนดวนดวน
เจ้าก็เผามาสุกเนาะแม่
ครับ แล้วก็ว่าผู้ย่างไปน้ำถกน้ำทางน้ำไซก็ดีน้ำคันหน้าก็ดีลาว่ะคือคนมาชุก
อืม
สุกล้างนี้ลาว่ะ
แต่คนอย่างยงยงเลยพี่น้องเอ้ยมันใหญ่เนาะแม่ของแม่ใหญ่จื้อ
ก็บอกให้ร้านเท่าตะนั่นแหละผู้อยู่น้ำนะเอากล้วยขึ้นเมื่อเด้อฮัม แม่ใหญ่สิริแนงยา ว่าลงไปเบิ่งภาวะตาย สักตายแล้ว
อืม
แม่นมาก้มล้างมือในแคมน้อง
อ๋อมือกระบาดเบิดบ่แม่
บ้าผู้ล้างมือในบาดเบิดเราสักเด้เราสักเราสิสั่งเด้
โอ้แล้วไผไปเห็นมาแล้ว
พอหักพออีวานนั่นมาคำๆมาแต่หน้า ยินเสียงโอ้ยโอ้ย อย่างนี้สองบาทหักเล่าแต่บางคันหน้า มันบางคันพายนั่นเขาไปบนทางมันประโคกมาทางเทียงคันพายกันคล้ายๆเป็นแปลน
อืมอืมอืม อืม
แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่ใจบัดเวลาเขาอวยลงไปทางนี้แหละแต่จังได้ยินเสียงเหาะมันก็ซึ่งเบิ้ง พันมิดหากได้ยินอยู่เสียงเหาะ
อืม
กายมานะคันน้องน่ะมันว่ะ เทียงหนทางลงมาเลย
คงแบบเราอัน
กันแม่ว่าย่างไปเบิ่งก็จะได้ยินพวกหัก
ตายกับตายในกันในคันนองกะไก่นองน้ำเนาะแม่เนาะ อืม
บัดเวลาบัดเฮาไปเอาเลยเราปากบ่ได้แล้วถามอิหยังก็บ่ได้แล้ว
แล้วเมินตาเบิ่งแล้วเห็นอยู่
เห็นหักปากบ่ได้เราสิบ่จำดอกบ่จง บ่จำดอก
เห็นอยู่แต่จำยังบ่ได้ว่าซั่น
เราเบิ่งแม่เราก็เบิ่งซื่อๆ เบิ่งซื่อเราก็บ่ได้ว่าอิหยัง
จักมื้อละเสียน่ะแม่
มื้อหนึ่งมื้อสองเราก็เสีย ไปกวดโรงหมอแลหัวใจน่ะบ่มีห้อง แพทย์เขาเจ้าน่ะว่า หัวใจน่ะมันบ่มีห้องมันลงเลยหัวใจทะลุ
โอ
หัวใจทะลุเลย
้ ตอนนั้นน่ะใช่ไหม
จังว่าเราไผ่หญ้าไผ่หญ้านั่นคือมือนี่ มืออื่นมือฮื้อมาเราก็เป็นเราไผ่หญ้านะเราไผ่หญ้าไปทางยาวเลย เอาลูกหญ้าไปทางยาวเลยเอาไม้ไปทางยาวเลย
แล้วลง
เบิดมือก็บ่ได้ไผ่แล้วปิ่นไปปิ่นมาอยู่
แล้วลงเลย
เขาเลยเขาเว้าอยู่ว่าเราคือไผ่แนวนี้เขาบ่ถ่วงเราเขาไผ่กับบ่จัก
อืม
เอาอันบ่แม่นแต่เก่าเลยลูกหญ้าจังซี่เขาก็จับควงเนาะเราอวยทางยาวเลย โอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาล่ะเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สำลาพาจากเพียงเท่านี้พี่น้องผักเบิ่งผักส้มกดไลค์กดแชร์คลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี น้องเสื้อหน่อยก็หายเลยพี่น้องเอ้ย